ครับวันนี้ทางผมก็เข้าไปในกรมประชาสัมพันธ์นะครับ เพื่อที่จะมาดูนะครับข้อมูลในเรื่องของการโอนเงินนะครับพรุ่งนี้วันที่ สิบ กันยายน หกสาม นะครับ โอนเงินอุดหนุนเด็ก หกร้อย บาทนะครับนะครับโอนเงินอุดหนุนเด็ก หกร้อย บาทแต่นะครับที่เราเอาให้ดูนั่นหมายถึงคอมเมนต์ที่ แม่ของเด็กนะครับได้รับความเดือดร้อนและต้องการอะไร แล้วอยากสื่อไปถึงผู้ที่ดูข่าวแล้วก็ดูคอมเมนต์จะได้เห็นคอมเมนต์ของ ผู้ที่เดือดร้อนจริงๆนะครับว่าเขาเดือดร้อนและเขาต้องการอะไรจะได้แจกเงินได้ถูกต้องนะครับสามารถที่จะเอาเงินไปให้ ถูกคนนะครับช่วยเหลือเยียวยาได้ถูกต้องที่แท้จริงนะครับล่าสุดนะครับกรมประชาสัมพันธ์นะครับได้แชร์นะครับเรื่องของพรุ่งนี้สิบกันยานะครับวันโอนเงินอุดหนุนเด็กหกร้อยบาทนะครับก็จะมีการโพสต์ขึ้นมานะครับเรามาดูนะครับคอมเมนต์นะครับว่าเขาคอมเมนต์อะไรบ้าง คอมเมนต์นี้นะครับผมคิดว่ารัฐบาลควรจะนำไปอ่านและไปจดนะครับแล้วมาดูความเดือดร้อนของประชาชนที่แท้จริงแล้วนำไปให้ได้ถูกวิธีและถูกต้องอ่ะมาดูคอมเมนต์นะครับ นะครับบางคนบอกว่าขอให้ได้ย้อนหลังทีเถอะแสดงว่าเขาต้องการเงินหกร้อยนะครับย้อนหลังนะครับบางคนยังไม่ได้นะครับอยากได้ย้อนหลังคือ เขาเพิ่งได้นะครับแต่รัฐบาลได้จ่ายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับอยากให้รวมย้อนหลังด้วยนะครับนี่แสดงว่าเขาเดือดร้อนจริงๆนะครับบางท่านก็บอกว่าขอบคุณค่ะนะครับบางท่านก็บอกว่าขอให้ได้รวมตกเบิกด้วยเช่นกันนะครับนะครับนี่คือความเดือดร้อนนะครับของเขาที่โพสต์ขึ้นมานะครับอยากให้รัฐบาลได้เห็นนะครับ ขึ้นแบบนี้นานแล้วนะครับนี่นะครับมาดูนะครับคนนี้นะขึ้นแบบนี้นานแล้วนะครับคือสถานะยังอยู่แบบนี้เลยนะครับยังไม่ได้ approve หรือยืนยันนะครับว่าจะได้เงินหรือไม่ได้เงินนะครับนี่คือความเดือดร้อนที่แท้จริงเขาควรมาอ่านดูคอมเมนต์นะครับของ คนที่เดือดร้อนนะครับแม่เด็กที่เดือดร้อนนะครับ เนี่ยครับอีกอันนึงขอให้ได้รวมตกเบิกด้วยเถิดนะครับขอให้ได้รวมตกเบิกด้วยเถิดสองอันแล้วนะครับสองอันแล้วเขาน่าจะมาอ่านแล้วก็มาจดบันทึกแล้วก็มาแก้ไขส่วนนี้ผมว่าน่าจะได้ประโยชน์มากกว่านะครับจะได้แจกถูกต้องนะครับขอให้ได้ตกเบิกด้วยเถิด ลูกครบสองขวบแล้ววันนี้เห็นไหมนะครับอยากได้ตกเบิกนะครับมาบางท่านอยากได้ตกเบิกนะครับอ่านะครับสามท่านแล้วนะครับเนี่ยครับ ขอให้ได้ตกเบิกด้วยเถิดท่านที่สี่แล้วนะครับท่านที่สี่ขอให้ได้ตกเบิกนะครับ ส่วนใหญ่ลุงมันหลอกนะครับบางท่านก็คอมเมนต์ในทางที่ลบนะครับ เจ็ดเดือนแล้วว่างงานลูกสามจะตายยกครัวแล้วนะครับเห็นไหมครับต้องมาอ่านคอมเมนต์นะครับถึงจะได้รู้ความเดือดร้อนนะครับจะได้แจกเงินได้ถูกนะครับ ลูกจะสี่ขวบแล้วยังไม่เคยได้สักบาทเลยค่ะนะครับ ลูกจะสี่ขวบแล้วยังไม่ได้สักบาทเลยค่ะนะครับเนี่ยอยากให้มาดูคอมเมนต์นะครับ เห็นไหมครับ บางคนเดือดร้อน ลูกโตก็เดือดร้อน ลูกเล็กก็เดือดร้อนนะครับ ขอเถอะค่ะแปดเดือนแล้ว แสดงว่าคนนี้ยังไม่ได้เลยสักเดือนนะครับ เห็นไหมครับ เขารอสถานะอยู่ครับ ขอให้ได้ย้อนหลังทีเถอะนะครับ ได้ย้อนหลังทีเถอะบางคนนะครับ อ่ามีคอมเมนต์บอกใช่ค่ะนะครับแสดงว่า คนที่ยังไม่ได้นะครับ เขาอยากได้ย้อนหลังนะครับเพิ่งสมัครได้อะไรประมาณนี้นะครับ ที่รัฐแจกให้เห็นไหมครับ เราควรมาอ่านดูคอมเมนต์หกร้อยเดิมไหมคะจะย้อนหลังไหมน้อเห็นไหมส่วนมากจะเป็นย้อนหลังนะครับ กับตกเบิกสองอันนะครับ นะครับ ตกเบิกกับย้อนหลังจะมีสถิติในการคอมเมนต์นี่มาก แสดงว่าชาวบ้านนี่นะครับเดือดร้อนนะครับ อยากได้ตกเบิกกับย้อนหลังรัฐนะครับ ควรนะครับที่จะแจกตกเบิกกับย้อนหลังมากที่สุดนะครับสำหรับเด็กเห็นไหมครับ ผมเอาคอมเมนต์มาอ่านเอามาให้ฟังนะครับเผื่อรัฐหรือเจ้าหน้าที่นะครับมาอ่านแล้วจะได้เอาไปปรับปรุงให้มันถูกต้องจ่ายถูกต้องไม่ต้องจ่าย สามพัน หรือช่วยกันเที่ยวอะไรประมาณนี้นะครับ จะได้ ถูกต้องครบถ้วนแล้วก็ผู้ได้รับความเดือดร้อนจริงๆนะครับ ก็เสนอเพียงเท่านี้เดี๋ยวครั้งหลังจะเอาคอมเมนต์มาให้ดูนะครับว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนอะไรบ้างกับเงินอุดหนุนต่างๆนะครับและเงินช่วยเหลือต่างๆนะครับ แล้วรัฐบาลก็ควรที่จะแก้ไขให้มันถูกจุดนะครับ ขอบคุณมากครับ